นะถึงว่าจะไม่มีถึงมันไม่เป็นน้ำแข็งนะถ้าฝั่งนู้นละลายอ่ะมาฝั่งนู้นมันก็น้ำมันก็มากมากกว่าแผ่นดินอยู่แล้ว
ค่ะ
ความเป็นจริงยังไงเราก็ไม่รอด แต่ว่าเขาบอกอันนี้ของทางพุทธศาสนานะเขาบอกให้อยู่เหนือโคราชขึ้นไป
ค่ะ
และฝั่งเหนือให้อยู่เหนือเพชรบูรณ์ขึ้นไป
อืม เอ๊ะทางอ่าอ่าใช่ใช่
อ่าแล้วก็พอต่ำกว่านั้นลงมาเป็นทะเลหมดเลย
เอ๊ะแล้วเราไม่มีตังค์เราจะไปซื้อได้ไงอ่ะ
หาซื้อดิเก็บดิตอนเนี้ยยังทันอยู่มีตั้งห้าสิบปีทางแต่ว่าทางวิทยาศาสตร์เขาบอก อย่างน้อยห้าสิบปี แต่ว่ารุ่นพวกเราคงไม่คงไม่ได้ทันดูแล้วแหละ <laughs> รุ่นลูกรุ่นหลาน
ห้าสิบปีก็เราอายุร้อยก็
ไม่ทันหรอก
ลืมหายใจแล้ว
เอาไม่ทันแล้ว รุ่นพวกเราคง ซีเรียสอย่าไปซีเรียสพวกเราไม่ซีเรียสรุ่นลูกนู่นแหละ
ซื้อซื้อแพยางอันหนึงแล้วกัน
อ่ารุ่นลูกรุ่นลูกรุ่นหลานนั่นแหละเขาถึงจะซีเรียส แต่เราก็ไปเตรียมการไว้ก่อนให้ลูกรุ่นรุ่นหลาน
<laughs> เออ ซื้อแพยางลอยน้ำเอา
<laughs> แล้วกินอ่ะ
ไปขอคนอื่นขอคนอื่นที่เป็นบ้าน
จะกินยังไงอ่ะมัน ท่วมหมดทุกที่อ่ะทุกระแหงอ่ะ
<laughs> ก็พายไปเรื่อยๆไง
นะ
พายไปเรื่อยๆอะค่ะ
เตรียมเบ็ดเนาะเบ็ดตกปลา
แล้วกลับไปสู่โบราณไง
อ่ะต้องเตรียมเบ็ดตกปลาแล้วกิน
มีตังค์น้อย
กินปลาแบบดิบๆเอากินเหมือนไอ้เนี่ยสสมิโก้อ่ะ
แล้ว แล้วก็พายไปโคราชเอาไปเรื่อย
เออ ไม่ต้องพายหรอกคลื่นมันซัดไป
ๆเออมีตังค์น้อยเออมีแค่นั้นแหละได้เรือเรือลำเดียว
นั่นแหละ เดี๋ยวนะ โอ้ยไม่เอานี่แล้วถ้าถ้ารู้ว่าน้ำมานะผมเห็นไอ้ที่ไอ้พวกจอดรถ ไอ้ซุปเปอร์คาร์น่ะ จะเข้าไปเอาซุปเปอร์คาร์มาก่อนเลยขี่ขี่นี่
โอ้ยซุปเปอร์คาร์จะลอยน้ำได้เหรอ
ไม่ขี่หนีน้ำไงแข่งกับน้ำไง เหมือนในโฆษณาเห็นปะที่น้ำไล่ตูดอ่ะซุปเปอร์คาร์มันทำความเร็วสูงได้
อ๋อ เอ้ยมันโฆษณาไงคะ
เออแค่นั้นแหละเราก็เอาแบบโฆษณาเหมือนกัน
ถึงเวลาเรือหางยาวนี่แหละ เหมือนคราวที่แล้วที่เขามารับส่ง
หรือไม่จะแปลง เอาแปลงเอาเครื่องลำโพงที่นี่เนี่ยเอาไปทำเรือ
โอ้ลัมโบกินี่เลยเหรอสามสิบกว่าล้านนะ
เอา น้ำจะท่วมแล้วมันคงไม่มีใครไปสนใจแล้วแหละ ใช่ป่ะ
ไม่สนแล้ว
มันก็หนีตายกันหมดเนี่ย แต่เราเอาช่วงนั้นเอาเครื่องยนต์มันไปทำเลย
โอ้โห
แปลงดัดแปลงสภาพเดี๋ยวนี้รถรถลอยน้ำได้เยอะแยะไป
เขาเอาไอ้นี่ไงคะที่เขาตอนนั้นที่น้ำท่วมเขาเอาโฟม
ครับ ใช่
ใช้วิธีโฟมแล้วก็ดันลงไปข้างล่างรถแล้วมันก็รถมันก็ลอยขึ้น
นั่นแหละผมว่าเอา เอาถังอ่ะสองร้อยลิตรออกมามัดติดแลมโบไว้
ใช่
แล้วก็เอาล้อถอดล้อออก
ก็แบบ
แต่ล้อทำเป็นสองอย่างไงทำเป็นใบพัดได้ด้วยเพื่อแล้วทำเป็นล้อยางด้วย อ่าทำเป็นสองระบบ ถ้าเป็นน้ำเพิ่มก็ให้แบบ พื้นใบพัดขึ้นมา อ่าเราก็ทำเป็นสองสองระบบ ก็วิ่งในน้ำ ถังสองร้อยลิตรสัก สิบลูก
โอ้ยถึงเวถึงเวลานะจะจะจะไม่มีสติอะตกใจร้องกรี๊ดกรี๊ดวิ่งหนี
รุ่นเราไม่ไม่ต้องไปซีเรียสแล้วเราไม่ทัน เราใช้ชีวิตแบบ happy ไปสบาย
ใช่
นึกว่าไปนอก